Can it be you and me? Sooner or later, I swear I will wait till the end.
เรามา start mission เลยครับ โอเคดีเจก่อเปงหน่อย
Gentlemen,
ทุกท่านทั้งหลาย
I believe I found the solution to our problem.
ข้าเจอ ปัญหายิ่งใหญ่แล้วนะ
Or rather, Odysseus has.
ก็คือเขาจะพูดเกี่ยวกับเกี่ยวกับอ่า
The Greek hero, you lolcock. Allow me to explain.
ชนกลุ่มน้อยนะครับ เป็นพวกอ่าอินเดียแดงนะครับที่ถูก
We enter Silas under the pretext of kinship.
ถูกเทมพลานะครับขับ
Inside, we spring our trap,
ไล่หรือถูกจับมาขังเป็นเชลยอะไรก็ว่าไปนะครับ
free the captive, kill the slaver.
ครับ ก็เป็นธรรมดาครับ
Then,
การต่อสู้การทำสงครามนี้ต้องมีเชลยมี นักโทษเป็นประจำนะครับเป็นการล่าอาณานิคมก็ว่าได้นะครับ
let's begin. First, we need to find ourselves a convoy.
และเราก็ต้องช่วยพวกเขาเยสเคมึงหล่อมากครับเฮตตัมเคนเวเป็นตุ๊ดหน้าแม่งตุ๊ดชัดตุ๊ดชัดอะนะตุ๊ดควายอะนี่นะครับฝนตกอย่างนี้นี่นะครับเป็นนักนักโทษอืมนักโทษเจ็บคอ
Convoy should be here soon.
โอเคใกล้ก็ได้เวลาที่เราจะเปิดศึกแล้วครับ
I'll attack on my signal. Understood, sir. If we time this right,
อะไรอย่างเงี้ยนะเปิดศึกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ใช้ตัวนี้โลล่อครับโอเคครับเก้เข็นเข็นความเกวียนเอ้ยความเกียนทุยความเกวียนเอ่อขวางทางครับโอเคทหารถือปืนแบกปูนไปบกตึกทหารถือปืนแบกปูนไปบกปึกบกปึก <laughs> ฉะนั้นแล้วนี่ดูครับดูสเต็ปอยู่อย่างเงี้ยครับโชว์ทักษะการเดินบนเส้นได้นะครับเดี๋ยวดูอ่ะดูนะจะจ่าเดี๋ยวจะรู้นะอ้าวตันนี่มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นน่ะเลียงเลียงเลยมึงเลียงเลยเลียงเลยแดกแม่งเลยสัตว์เฮ้ยโอ้ยกดไม่ทันอู้โจอะไรเงี้ยเฮ้ยหล่อเลยอ่ะเอ้าแค่นี้ครับนาทริกมันอยู่ที่การตลบหลังครับนี่จับตุดได้น่ารักมาก
Charles, you and Williams serve as vanguard.
โอเคได้ เวลาปลอมตัวแล้ว
No man reaches.
ทำตามแผนนะโอเคแล้วแล้วฉันล่ะ
You and John will follow from a distance and keep watch over us.
นาย ไปร่วมนายกระจรเนี่ยนะ
I'll signal you when I have need of your services.
โอเคตามฉันมาแล้วก็เอ่อคอยเฝ้าดูดูลาดราวว่างั้นเถิด
We're here to help you, along with those helping Silas get through it.
เรากำลังมา ช่วยคุณนะ
Free me.
ปล่อยฉันเป็นอิสรภาพ
Not until we're inside the gate.
เถอะ
We can't chance an inspection of the gate going wrong.
โอเค ถ้าเราผ่านไปถึงประตูใหญ่แล้วก็
I'll see you safe.
เรา
You have my word.
เราเอ่อเราจะปล่อยคุณได้นะครับก็คือช่วยให้เป็นอิสระนั่นเองครับ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โหหล่อตั้มเขียนเวแม่งหล่อครับ
Do you know anything of Silas' operation? How many men we might expect, the nature of their defenses?
นั่งเกวียนไปแบ้ว
You must be rather important to him if you were given your own escort.
โอเคบางครั้ง <laughs> ก็พยายามดูท่าทางแม่งจะจีบไอ้ผู้หญิงคนนี้ชัวร์ครับ
Sir, we've enemies ahead.
โอ
I engage them.
้
No.
ข้างหน้า
Let Jonathan and Thomas take care of it.
ข้างหน้า มีทหารสองคนครับ
As you wish.
แต่ดูท่าทางแล้วชะตามึงขาดครับ เพราะว่า นัก
I wish you'd trust us,
นั่น ไงกูว่าแล้ว
though I suppose it's only natural that you be wary.
เข้าดง ข้าวโพดไปเลยมึง
So be it.
เคฟ แล้วไอ้คนนักโทษแม่งก็หัวโล้นหมดเลยมึง มึงจับนักบวชมาป่าวะ โอ้ย ชัยชัยกูหล่อจังเลยอ่ะนะกูเป็นเอ่อภาคีนักฆ่าอะไรก็ว่านไปนะครับ เฮ้ย เชฟถึงถึงด่านแล้วครับหยุดตรวจหยุด slow slow ขอเป่าแอลกอฮอล์หน่อยทุยไม่ใช่ด่านตรวจโหมีคนอยู่ standby อยู่ข้างบนครับ กดที
Engage the enemy!
กดทีดิมึงรู้โอ้โหสั่งได้ เฮียสั่งได้ดังใจ เคลียร์ไปต่อครับ รู้เลยอ่ะกด กดทีทีมึงรู้เลยอ่ะนะเจอจะเดี๋ยวมึงจะรู้เอา โอ้โหเหยียบ
Goddamn dogs.
กดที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 เอา อีหำมึงไม่ฆ่าหมาทำไมเอาเอา โอ้บักโอ้กำช่วงนี้แม่งเจอแต่บั๊กครับเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งของฟาคายนะครับเจอบั๊ก นะเจอบั๊กก็เดี๋ยวจะหานะครับไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามนะทุย โอเคครับโอ้ยทหารมาแล้วครับ อาหารเฮียอะไรลุย
Of course.
เออตาย เป็นอ่าเยี่ยม
Say the word, and I'll cut them down.
โอเคครับข้างหน้านี่บานแล้วครับบานเป็นดอกเห็ดฉะนั้นแล้ว อย่าพึ่งครับ แล้วค่อยกดกดเลย
Engage the enemy!
เป็นไงล่ะ ตายอย่างแนบเนียนแนบเนียน โอเคเอา เอา
All clear.
อ๋อเคลียร์ครับ โอเคนั้นไปต่อครับ อืม โหมึงหล่อว่ะ เอามาเหยียบเหยียบศพอืม เอาอ๋อคอยเดินตามข้างหลังโอเคมันต้องอย่างนี้ดิ ถึงโอ้ถึงเกตแล้วครับถึง Hell Gate แล้วประตูนรกนะไม่ใช่ โอ้เยี่ย ถึงเราจะไม่เป็น เอส ซี โอ นะแต่เราคือเฮตัมคินเว แม่โจ้ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย หยุดโกน
Evening, gentlemen.
สวัสดีตอนตอนเย็น
State your business.
จะไปทำธุระเหรอ
Silas.
เอ่อไปส่งสลัดทุย <laughs> ไอ้เหี้ยไปส่งสลัด โอเคนี่ควบม้าควบม้า อืมถึงนักโทษอืม
See, I'm freeing you just as I said I would.
โอเคเห็นไหม
Now,
ฉันปล่อยเธอเป็นอิสระแล้วอ้าว
allow me to explain.
กรรม
Let her go.
เธอไปแล้วอ่ะแต่ว่า
No.
ไม่ไม่เธอไม่ทำ หรอก
What's the plan? Free the captives and avoid detection.
แล้วแผนต่อไปล่ะ
What of Silas?
ปลดปล่อยคนที่เหลือนะแล้วอะไรคือสลัด
He dies.
คิดอ่ะอะไรวะ โอเคครับ เมื่อกี้แปลมั่วนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งกิจมากครับแค่ snake snake fish fish นี่งูงูปลาปลาเท่านั้นแหละ เห็นจุดเหลืองๆไหมครับ บอกแล้วผมไม่ทำเอ่อฟูโอ้ย เฮีย เอา ชิ้นนี้น่าโดนมากครับ ไม่เห็นนะหน้าเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องเดินเนียนๆครับ
Greetings. How fares the watch? Who are you? Thomas Smith, newly recruited.
ปล่อยคนที่ง่ายที่สุดครับนั่นก็คือคนนี้นั่นเอง เบา เรามีเอ่อโอ้โหเหี้ย แต่บอกง่ายสุดวะ มาเด้มาเด้ เดี๋ยวมึงรู้เลย กูข้ามอยู่เนี่ย นั่งขี้อยู่ กูนั่งขี้ ขี้อยู่เนี่ยกูนั่งขี้อยู่ กูนั่งขี้อยู่ไม่ให้เกียรติกัน อืม โอเคหนีไป ผมกับกบกับเยี่ยมไปไปไปใส่หัวไปเลยมึงอะ มึงเดินเนียนๆด้วยเดี๋ยวคลาสสิกมึงเห็น โหแต่คนข้างในแม่งโคตรยากเลยครับฉะนั้นฉะนั้นเราไปเอาคนที่ท่าเรือก่อนครับ เดินเนียนๆกันครับ มึงไม่รู้นะ กูจำหน้ามึงไม่ได้ โอเค ไปเลยครับ อุ้ยเชี่ยไม่มีคนเฝ้าอยู่ท่าเรือเชี่ยหัวหน้าแม่งจำได้ตลอดครับ เดินมาวะวะ เดินมาจริงด้วยครับ ชิบหายละ หลบแป๊บนั่งขี้แป๊บ ชิแม่งรู้อ่ะ ทำไงดีวะ ต้องอย่าให้มันรู้ครับ ถ้าตัวไหนมันเกิด alert หรือว่า detect ขึ้นมานี้ โอ้ยเฮ้ยสักเห็นตลอด หมาเปล่ามันก็กล้าหน่อย อืม นี่ไง ใครโอ้โหเหี้ยข้างบนก็มีกรรม คนข้างบนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราฆ่าคนข้างล่างก่อนดีกว่าครับ จะได้เป็นภาระลูกหลานนะครับ อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยนะ เอ้ยอำพรางศพเฮียอำพรางศพ ต้องรูทของก่อนนะวะ ไม่อยากรูทของอะ เอาแบกศพไม่ได้เอาแบกได้เว้ย ตุ๋ม เอา มึงยืนไปได้ไงวะ ให้มึงปีนมึงให้ยืน อืมเยี่ยมเยี่ยม มากันแล้วแฮตตั้ม โอเคครับเดี๋ยวเรา ข้างบนมีคนเฝ้าอยู่แค่คนเดียวครับแต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าคือ จะเห็นหัวหน้าฉะนั้นเราต้องอ้อมไปเก็บโอ้ยเหี้ยเห็นปะวะ สังเกตหัวหน้ามันเดินไปทางไหนครับ นั่นไงมึงสงสัยกูเลย อู้เกือบหล่น ขอหน้านะครับคลิปนี้นะครับ โอเคครับผมเห็นมันชอบมายืนมองปันเล็กปะน้อยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเห็นป่ะ ถ้าเราโชคดีเราอาจจะเอ่อ คิวมันได้สบายๆครับแบบว่าไม่ต้องออกแรงนะครับ อะไรอย่างเงี้ย อืม คิวมันสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแล้วนี่มึงยืนหาอะไรอ่ะ อืมโทษไม่ได้เวลาปลดประจำการเจ้าแล้ว โอเค หนีไปเร็ว ได้ข่าวมึง ได้ข่าวมึงปลดล็อกอันเดียวนี่ว่ะ แล้วทำไมมึงถึงหนีไปสองคนได้โอ้โหสเตลอย่างเนียนแล้ว กูไปบ้าง ทำไมกูสเตลไม่ได้วะ อย่าให้มันรู้ครับนะถ้ามันรู้ว่าเรามามันก็จะรู้ครับทุย โอเคปล่อยไปสองคนแล้ว เหลืออีกคนนึงครับโอ้โหเฮ้ยต้องเดินเนียนละ ถ้าวิ่งทีมแม่งมีพิรุธครับแล้วก็มีรุธเดอะสตาร์ครับ ฉันโทรมาเพื่อจะบอกว่ารักนั้นมันบี้ทุย อะไรวะเนี่ย อืมครับขอวิ่งแป๊บเด็ก โอ้ย ไอเลยครับ I love you General นี่กวนตีนมาก โอเคครับเห็นที่สู่สุคติมาแล้วครับ เห็นเห็นกองฟางนะไหมครับ นะเกวียนเกวียนฟางนั่นแหละครับ เราจะเป็นที่เก็บมันนะครับ โอ้ยเหี้ย มันก็กล้าเดินมาหน่อย โอเคให้มันไปก่อนครับ อย่างนั้นแหละครับ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละครับ ไป ฉันช่วยนายได้แล้ว อืม แม่งใช้มูวี่เดียวกันเลยคนหน้าก็เหมือนกันอีกโอ้กำ ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วครับ เอาไปไหนต่อเอาตัดเข้าคัตซีน ซะงั้น
An hour of quiet was all I asked.
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ
Instead, I'm awakened not ten minutes later by this cacophonous madness.
อื ม
I expect an explanation, and it had best be good.
ไม่ต้องโวยวาย ฮะ
How? How did this happen?
มันเกิดอะไรขึ้น
My precious merchandise set free! It's unacceptable!
ใครใครใครปล่อยนักโทษไป
Rest assured, I'll have the heads of those responsible, but first, first we clean up this mess!
มึงไปหาต้นเหตุ เลย โอเคครับ yes man yes man เนี่ย มึงคนใต้ป่าวะ
Seal the fort, kill any who try to escape.
ฆ่าทุกคน ที่
I don't care if they be one of us or one of
พยายามจะหนีออกจากที่ นี่แล้วก็ไม่ต้องสนใจใครหน้าไหนทั้ง
them.
นั้น
To approach the gate is to be made a corpse.
สิ่งสำคัญปิดประตูครับโอ้ย
Am I understood?
ทำไมมันโหดอย่างเงี้ยวะเทมผ้าโอเคครับ อืมไม่รู้จักเฮตัมเคนเวย์ซะแล้ว นะทำอย่างนี้เดี๋ยวมึงรู้เลยอ่ะ เอา เอาเฮ้ยกด spacebar ยังไงผมบอกแล้วเห็นเปล่า มึงยังไงวะ อืมอืม เฮ้ยหล่อจุง ล่วงไปอ่ะ ไก่หลบไป เอ้า เหมือนพวกเดียวกูนะไก่หลบไปอ่ะ อืออือเทคดาวอ่ะ อัจฉริยะชัย มึงงึกงักอะไรวะ อืมอืมฮิดเดิลเบดอ่ะ อุ้ยเข้าคอ อืมแทงแบบเนียน อืม แดกแดกตีนกูไปก่อน เราต้องฆ่าทุกคนครับเพราะว่าซื้อเกมมามันแพงอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลงประตูก่อนไปช่วยเพื่อน อู้ เฮ้ยไก่หลบไปอ่ะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยชิบหายจะเอา อุ้ย เกือบตายแน่อุ๊อืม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 เทคดาว อ้า ยิง เออเข้าเพื่อนมึงเลย เอา <laughs> มึงทำเหี้ยต้นไม้เนี่ยหู ยิงเออยิงเพื่อนมึงนี่ฮะ แดกแม่งเลยกระสุนกระสุนเนี่ยอู้อู้ เร็วเร็วเร็วเอา อุ้ย ไอ้เหี้ยเกือบตายชิบหายแม่งยิงปืนโคตรเยอะแล้วครับคุณผู้ชม ยิงนี่ ไอสัตว์ไม่ไหวแล้วบวกบวกแม่งเลยเย็ดแม่กูก็มีปืน เอาอืม อืมอืมดูซะก่อนบวกแม่งเลยครับ กูเฮตตัมคินเว เฮ้ย ยิง เออเยี่ยมมาก มีปืน <laughs> กูเคลียร์ใครยิงปืนกูเคลียร์ก่อน ยิงนี่เออเยี่ยม จัดเพื่อนไป อุ้ย อืม มาเนี่ยอื้อ แดกแม่ง ปงปืนไม่ต้องแดกแม่งละ คิดว่ามึงเก่งเหรอไก่หลบไปเอา อืม เมื่อกี้มึงทำกูเม้งหลายรอบแล้วอืม สองคนก็ไม่หวั่น เอตัมคินเวขอ ช่วยเพื่อนกันจังวะ แล้วเพื่อนกูไปไหนเนี่ยอืม แดกแดกแม่งเลยสัตว์ อย่าเล่นทีเผลอได้ไหมเฮ้ยอู้ อุ้ยเฮ้ยมึงออกมาจากประตูประตูมิติอุ้ยเฮีย เอามึงเข้าประตูมิติเอ้ยเอ้า อุ้ย เกือบออกนอกพื้นที่ครับ อ๋อเราต้องปีนมันขึ้นไปข้างบนครับ นี่ไงแม่ทัพเนี่ย แม่ทัพแม่ทัพเอา เก็บปืน เอา ไอ้เฮียแม่ทัพแม่งวิ่งมาขวางปืนกูเองนะ
Who are you?
แกเป็นใครชื่อของฉันคือ เฮตัมคินเวย์อ่ะ
You don't know me, but I believe the two of you
ตุ๊ดทั่วราชบ้าปี้ทั่วอาณาจักรอ่ะไม่ใช่ละไอ้เฮีย
are well acquainted. I made a promise to
ไปสัญญากับพ่อในนรก
one I intend to keep.
นุ่น วู้ ตายเบย โอเคครับอืมเป็นการปลดปล่อยนักโทษออกมาครับ ดูแล้วช่างมีความสุขจริงเลยอะ ยิ้มยิ้ม เย็ดได้เมียแล้วมึงเฮตตัม หมดข้อหาการเป็นตุ๊ดเป็นเกย์สักทีนะครับ เฮตตัมของเรา พี่ตั้มนะพี่ตั้ม
What happens now?
พี่คอน ตั้ม
We wait.
รอไปเดี๋ยว
But not for very long, I suspect.
อีกไม่นานหรอก ฉันฉันรับรู้ได้นะเจนรับรู้ได้ เอากลายเป็นว่า sequence ที่สองจบแล้วครับ กูพลาดหมดเลยอะเนี่ยกำกำเบยเกยบัมกำเบย sequence สอง complete นะครับยังไงก็ติดตามด้วยแล้วกันครับ สำหรับ Assassin's Creed นะจ๊ะ
It's been several weeks now since we freed the
ก่อนจะไปนี้ <laughs> กูเจอทหารอีกครับ เจอทหารแม่งแดก แดกส้นตีนกูไป อุ้ย เฮ้ย คุณบรรลุเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไอ้เหี้ย ฮาว่ะ